คืนนี้หญิงไทยคนหนึ่งเกือบไม่รอดกลับบ้านหลังถูกแก๊งชาวจีนคุกคามกลางร้านเหล้าแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่พวกเขาเพราะหลังประตูห้องด้านหลังมันมีบางอย่างที่ไม่มีมนุษย์คนไหนควรได้เห็น แก๊งจีนรังแกสาวไทยที่ร้านเหล้า ไฟนีออนสีแสดกระพริบ กลิ่นเหล้าผสมควันบุหรี่หนาแน่ เพลงดังจนหัวใจกระแทกจัด ฝูงคนเบียดเสียดในร้านยามดึก เมนั่งมุมบาร์ แก้วในมือละเหใด เธอหลบสายตาผู้คน หวังพักใจหลังเลิกงา ประตูร้านเปิดผัว ชายจีนสี่คนก้าวเข้ามา เสียงหัวเราะแปร่งหู แววตาไม่เป็นมิ พวกเขาชี้มาทางเม พูดคำแปลกปนไทยปนจี บาร์เทนเดอร์ทำหน้าอืด เหมือนรู้ว่ามีเรื่องไอ หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาไกล ลมหายใจมีกลิ่นเหล้าแรงฉุก มือหยาบวางบนพนักเก้าอี้ข้อ ขวางทางออกของเท เมลุกจะเดินหนี แต่แขนถูกรั้งไว้แว่ หัวใจเต้นแรงจนหูอื่น แสงไฟสั่นไหวในสายตา เสียงเก้าอี้ลากพื้นคลือ ผู้คนมองแต่ไม่มีใครขยับ เสียงผู้ชายจีนอีกคนกระซิบข้า น้ำเสียงเย็นจนผิวลุกสู้ เมพยายามบอกให้ปลอ เสียงเธอสั่นจนหายคะ มือนั้นกลับบีบแน่นขึ้นรา ความกลัวแล่นขึ้นถึงอกหายใด จู่ๆแก้วเหล้าถูกปัดตกแตก เสียงดังจนทั้งร้านสะด้า ทุกคนหันมามองพร้อมกัน แต่ในแวบนั้นเมเห็นบางอยู่ ฉันจะหยุดตรงนี้ตามคำขอของคุณโดยไม่จบเรื่อง ต้องการให้ฉันเขียนต่อจากประโยคสุดท้ายเลยไหม จังหวะนั้นเมเห็นเงาเคลื่อนไหวค่ารวดเร็วเกินกว่าจะมองทา คนหนึ่งเดินแทรกเข้ามากลางวง ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่ลูกค้าทอน ใบหน้าชายคนนั้นเรียบเฉ ดวงตาเย็นชาจนบรรยากาศรอบข้างช้า เขาก้มมองเศษแก้ว เหมือนกำลังประเมินอะไรบางอย่าง แก๊งจีนหันไปสบตาเขาทีละ แววกร่างเมื่อครู่แปรเปลี่ยนเป็นระหวัด อากาศในร้านเหมือนหนาแน่ เงียบลงแม้เพลงยังดัก ชายแปลกหน้าวางมือบนไหล่คนที่จับเม เพียงปลายนิ้วแต่เบ แต่คนจีนคนนั้นสะดุ้ง เหมือนถูกบีบเส้นประสำ มือที่รั้งเมหลุดออกเอ เธอหอบลมหายใจถี่รั่ว ขาอ่อนจนแทบทอน เสียงหัวใจดังเหมือนกลองตีซ้ำๆในอกสัตว์ ชายแปลกหน้าหันมามองเม สายตาไม่ใช่ห่วงไอ แต่เหมือนกำลังตรวจสอบบาร์ เหมือนเธอเป็นของที่ต้องปกโป้ หรือเป็นเป้าที่เขาต้องมองไห เมถอยหลังชนเคาเต บาร์เทนเดอร์รีบถอยไปอี ไม่มีใครกล้าเข้าไกล แก๊งจีนเริ่มขยับล้อมชายแปลกหะ แต่เขายกมือขึ้นเพียงเล ไม่พูดสักคำ ทว่าแรงกดดันบางอย่างทำให้ทั้งสีด หยุดนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่นา ไฟในร้านกระพริบรัว เสียงฮัมในลำโพงดังผิดปก อุณหภูมิในอากาศลดฮวบจนผิวเมคือ ลมหายใจกลายเป็นไอจางๆตรงนอก ชายแปลกหน้าค่อยๆเงยหน้าคือ ยิ้มบางๆที่ไม่ควรจะมีในสถานการณ์เช่ เป็นรอยยิ้มที่ไม่แตะมุ ไม่แตะหัวไอ แต่ลึกลงไปในแววตานั้นมีบางอย่าง เหมือนรู้จักเมมาก่อน หรือเหมือนรอเธอมานา เมกลืนน้ำลายฝือ ลมหายใจสะดุด ขณะสายตาทุกคู่ยังจับจ้อง และในเสี้ยววินาทีนั้น ชายแปลกหน้าก้มลงพูดเสียงเบาเคีย ชิดหูของหนึ่งในแก๊งจี ประโยคสั้นๆที่ทำให้เลือดในกายเมเยะ ราวหยุดหาย คำพูดนั้นไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่จีน มันเป็นเสียงกระซิบที่เหมือนดังก้องในหัวเอ ก้องซ้ำราวกับใครหลายคนพูดพร้อมกะ ชายจีนผงะถอย ดวงตาเบิกกว้า หน้าเขาซีดเผือด เราเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เอ เขาชี้ไปที่เม มือสั่นระริ เหมือนจะบอกให้ทุกคนถอยหัก แต่เสียงกลับขาดห้วงพูดไม่ออ ขณะทุกคนกำลังตกตะละ ชายแปลกหน้าค่อยๆหันมามองเมอีกครั้ง สีหน้าเรียบเฉ แต่ดวงตาเปลี่ยนไป เป็นสีที่เมไม่เคยเห็นบนดวงตาของมนุษย์ ก่อนที่เมจะทันตั้งสติ ไฟทั้งร้านพลันดับสนิท ความมืดโอบรัดทุกอย่าง ทิ้งไว้เพียงเสียงหอบหายใจ และกลิ่นคาวเหล็กบางอย่าง คลุ้งในอากาศ ต้องการให้ฉันเขียนต่อทันทีจากบรรทัดสุดท้ายเลยไหม หรืออยากเพิ่มระดับความสยองระดับไหนต่อดี เลือกหนึ่ง สองหรือสามก่อนให้ฉันเขียนต่อ พลาสติกครอบสวิตช์มีตัวเลขหนึ่งระทึกแบบเหมือนจริงคุมโทนดักมีลุ้นหนีเอาตัวรอด พลาสติกครอบสวิตช์มีตัวเลขสองสยองลึกลับเหนือธรรมชาติลึกทางจิตอาถรรพ์สิ่งไม่เห็น พลาสติกครอบสวิตช์มีตัวเลขสามโหดเข้มข้นเลือดสาดแรงหนักภาพติดหัว ความมืดยึดครองทั้งร้าน ไม่มีแสงใดหลุดรอด แม้ป้ายไฟนอกกระจกก็เงียบงะ เสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้น เสียงแก้วกลิ้งดังกรุ่มกริ คนในร้านเริ่มแตกตื่น แต่เหมือนมีบางอย่างกดทับเสียงกรีดให้จมหา เมยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นทีจนเจ็บซี่โค ลมหายใจร้อนปะทะใบหน้าตา แต่รอบตัวกลับเย็นเยียบเหมือนอยู่ในห้อตู้แช่ศพ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่าง อยู่ด้านหลัด กลิ่นคาวเหล็กในอากาศเข้มขึ้น จนลิ้นรับรสขมปลายปลา เหมือนเลือดสดกระเซ็นอยู่ใกล้ปลา เสียงฝีเท้าแชะแชะ ค่อยๆเดินเข้าหาในควา ช้า หนัก ผิดจังหวะมนุ เสียงหายใจหยาบดังอยู่ค่า แต่ไม่ใช่ของเท ไม่ใช่ของใครที่คุ้นเค บางสิ่งแต่หลังคอเม เย็นเฉียบ เหมือนปลายนิ้วแตะแผ่นน้ำแข็ง สันหลังเธอชาวาบจนขาแทบสุ ไฟกระพริบติดขึ้นแว่ ภาพตรงหน้าทำให้เมแทบขาดใจ ก่อนจะดับลงอีกครั้ง ในเสี้ยวนั้น เธอเห็นชายจีนคนหนึ่ง นั่งทรุดกับพื้น ดวงตาเบิกค้าง ในตาขาวปรากฏเงาดำวนเป็นเกลียว เหมือนบางอย่างเข้าไปอยู่ข้า เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง มีแค่ควันดำไหลออกมาจากคอหอ ลอยกรุ่นเหมือนควันธูปเผากลัด เมพยายามจะกรี แต่ลำคอแข็งชา เสียงไม่ออก เหมือนอากาศถูกสูบออกจากปอ ไฟกระพริบขึ้นอีกที คราวนี้สว่างพอให้เห็นทั่วร้า คนหลายคนหายไป โต๊ะล้มระเอ โทรศัพท์ตกกระจาย กระเป๋ารองเท้าแจ็คเก็ตยังอยู่ แต่เจ้าของไม่อยู่แล้ว เงาของชายแปลกหน้าปรากฏตรงกลางร้า แต่รูปร่างเปลี่ยนไป สูงกว่าเดิม ผอมยืด คอเอ็นเหมือนกระดูกข้อต่อผิดรู เขายืนหันหลังให้เม คอค่อยๆหันมา ไม่ใช่ทั้งตัว แต่แค่หัวหมุนกลับมาอย่างฝืนกดข้อต่อ กรอบหน้าเขาบิดเบี้ยน รอยยิ้มกว้างผิดสัตว์ ริมฝีปากฉีกจนเห็นเหงือกดำคล้ำเข้ม ดวงตาเป็นสีหม่นขุ่นคล้ายฝนจะตก แต่สะท้อนภาพของเมซ้อนสองชั้นเหมือนมองผ่านกระจกเงาแตก เมถอยหลังจนชนกำแผ่นผนัด ร่างสั่นจนฟันกระทอ เธอยกมือขึ้นปิดหัก แต่กลิ่นคาวในอากาศกลับยิ่งชัดขึ้น จนรู้สึกถึงหยดอุ่นที่กระเด็นโดนแก้ เธอค่อยๆแตะนิ้วสัมผัสแก้ นิ้วเปื้อนของเหลวเหนียว สีเข้ม อุ่น หนา เธอรู้ทันทีว่าไม่ใช่น้ำนอ ในความเงียบที่กดทา เสียงหนึ่งดังขึ้นตรงหูเม แผ่วเบา แหบพร่า เหมือนเสียงหลายคนซ้อนทับกะ เมในที่สุดก็เจอสที ก่อนที่เมจะทันตั้งสติ บางอย่างพุ่งมาจากความมืดข้างหลัง ไวและใกล้กว่าที่คิด จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนเฉียดผี จะให้ฉันต่อจากบรรทัดนี้ทันทีเลยไหม และต้องการให้ฉันคงสไตล์ไม่เขียนคำเต็มแบบเดิมต่อไป มันพุ่งเข้าหาเมรวดเร็วจนตาแทบมอ เธอสะบัดตัวหลบ ไหล่เฉียวอบางหย่าจนเกิดรอยแสบร้อ เสียงบางอย่างข่วนกำแพง เหมือนเล็บยาวลากผ่านผิวโลหะ ดังครืดดด สะเทือนลึกเข้ากระดู เมก้มลงหลบใต้โต๊ะ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุซี่โค ลมหายใจสั้นถี่ คุมตัวเองแทบไม่ไหว ใต้ความมืดของโต๊ะ เธอเห็นขาใครสักคนยืนอยู่ นิ่ง ไม่ขยับ ปลายเท้าชี้ผิดท่าราวข้อเท้าหัด เสียงสั่นกระเพื่อมผ่านไม้ใต้โต๊ะ เหมือนมีบางอย่างคลานอยู่ด้านบอ เสียงหอบทีต่ำ เหมือนสัตว์กำลังดมกลิ่นเหยื่อ เมย์ค่อยๆขยับเข่า พยายามไม่ให้พื้นส่งเสียง แต่พื้นกลับลื่นแปลกๆเธอก้มมอง มือตัวเองวางอยู่บนของเหลวเหนียว สีเข้ม กลิ่นคาวตีขึ้นทันที เลือด สด อุ่น ไหลเป็นร่องผ่านปลายนิ้วเท เสียงกระซิบดังเหนือสี ใกล้จนเส้นผมลู่ตามลมหายใจ อย่าซ่อนสิมืดแค่นี้เขาก็มองเห็นเธอแล้ว เมกัดฟันแน่น กลั้นเสียงสะอือ เธอค่อยๆโผล่สายตาออกมาจากขอบโต๊ะ ไฟกระพริบขึ้นชั่ววินา ภาพสะท้อนในกระจกผนังฝั่งบาร์ เธอเห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่ ภาพสะท้อนยิ้ม ทั้งที่ตัวเธอไม่ได้ยิ ดวงตาภาพในกระจกมืดสนิท ไม่มีตาขาว มีแต่หลุมดำลึก เหมือนปล่องอุโมงค์ไร้ก้อ ภาพนั้นยกนิ้วป้องชูนิ้วขึ้นหนึ่ง ช้าช้า ราวบอกว่า ถึงเวลา ทันใดนั้น โต๊ะที่เธอหลบอยู่ยกตัวขึ้น เหมือนมีบางอย่างสอดแขนใต้โต๊ะแล้วดีดคือ เมถูกผลักกลิ้งออกมากลางร้า เสียงกระแทกพื้นดังสนั่น แผ่นหลังชาไปทั้งแถ เธอเงยหน้าขึ้น ภาพแรกที่เห็นคือเท้าของชายแปลกหน ยืนอยู่ตรงหน้า นิ้วเท้ายาวกว่าปกติ เล็บหนาโค้งราวกรงเอ คอของเขายังคงบิดอยู่มุมเดิม แต่หัวหมุนมองเธอได้เต็มสองต่อ มุมปากยกขึ้นสูงจนแก้มปริ เผยฟันแหลมซ้อนหลายแท เขาก้มตัวลงช้าๆใกล้หน้าเธอ ลมหายใจอุ่น แต่กลิ่น เหมือนซากสัตว์หมัก คละกับกลิ่นสนิมเลือดข้ม เสียงดังขึ้นในหัวเธออีกครั้ง ไม่ใช่เสียงพูด แต่ภาพไหลทะลักเข้ามาในสมอง ภาพห้องมือ ภาพผู้หญิงหลายคน ถูกล้อม ถูกลาก ถูกปิดปา เสียงร้องขาดว่า เมสะบัดหัว ตะโกนลั่นทั้งที่เสียงยังสั่น ออกไปจากหัวฉัด ทันทีที่เธอขึ้นเสียง ไฟทั่วร้านติดพรึบขึ้นเพราะ ภาพรอบตัวเด้งกลับ ผู้คนยังอยู่เต็มร้า เสียงเพลงกลับมาดัง ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิด แต่ทุกคนนิ่ง ค้างท่าเดิม ไม่ขยับ ไม่กระพริบ เหมือนรูปปั้นที่ถูกกดหยุดเวลาไว้ และตรงกลางร้าน ชายแปลกหน้ายืนหันหลังให้ เหมือนไม่เคยขยับไปไหน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ บนพื้นตรงหน้าเขา มีรอยลากเป็นทางยาวของเรือ เหมือนร่างถูกลากหายไปในความมืด มุ่งตรงไปยังประตูทางเข้าหลัด เมกลืนน้ำลายยากเยะ ขาอ่อนจนแทบยืนไม่ไหว แล้วเสียงกุกกัก ดังจากหลังประตูนั้น เหมือนบางอย่างกำลังดันออกมาจา ต้องการให้ฉันต่อจากประโยคสุดท้ายทันทีไหม ให้คงโทนไม่เขียนคำเต็มเหมือนเดิมหรือให้เริ่มกลับมาเขียนคำเต็มปกติ เสียงกุกกักดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม แรงกว่าเดิม เหมือนมีบางอย่างทุบจากด้านใน กระแทกบานประตูไม้เก่าจนสั่นคลอ เมหายใจติดขัด เธอถอยหลังไปสามก้าว แต่พื้นที่เหยียบกลับเปียกเลือ เสียงแฉกแฉกดังตามทุกก้าว เลือดไหลเป็นทางยาวจนถึงเท้าเธอเอ กลิ่นคาวเข้มขึ้นเรื่อ เหมือนมีใครเพิ่งถูกเชืออยู่ใกล้ๆลมหายใจของเธอร้อนและซ่า อกเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหัวตัวเอ แล้วเสียงเคาะเงียบไป เหลือแค่เสียงลมหายใจอีกฝั่ง ช้า หนัด เหมือนใครยืนแนบอยู่หลังบาร์ เธอกำมือแน่น ไม่รู้ว่าแรงมาจากไอ แต่ขากลับก้าวเดินเข้าใกล้ประตูแทนที่จะหนี มือสั่นๆของเธอยกจับลูกบิด เย็นเฉียบเหมือนจับเหล็กฝังน้ำแอร์ ขนทั่วตัวลุกชัน เธอกลั้นใจบิดลูกบิดลงช้าๆแอดดด เสียงเปิดดังแหลม กลิ่นคาวลอยทะลักออกมาทันที แรงจนเมย์ต้องเอามือปิดปา ภายในห้องมืดสนิท มีแค่แสงไฟนีออนกระพริบลอดเข้ามา ส่องให้เห็นเศษเงาขยับเบื้องใน ช้าช้า บิดเบี้ยว เหมือนร่างคนกำลังดี้ เมย์พยายามเพ่งมอง แต่ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบสิ้นเรี่ยวแรง บนพื้นห้องมีคนนอนเรียงราย แต่ละคนตาเปิดค้าง ดวงตาดำสนิท ร่างเปื้อนเลือด ปากฉีกยิ้มเหมือนถูกฝืนกล้ามเอ ข้างๆศพเหล่านั้น มีเงารูปร่างสูงใหญ่ ก้มหน้าอยู่ ไหล่กว้าง ผมยาว และบนหลังมีรอยสักรูปวงกลมเต็มไปด้วย อักษรจีนโบราณที่เคลื่อนไหวได้ราวกับมีชี มันเงยหน้าช้าๆแสงสะท้อนจากนีออนเผยให้เห็น หน้าไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เป็นหน้าคนจีนหนึ่งในแก๊งเมื่อครู่ ผิวหนังเขาแตกลาย ดวงตาแดงชา ริมฝีปากฉีกจนถึงใบหัก เขามองเม หัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นแตกพร่าเหมือนเสียงโลหะขูดกัน เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาไทย แต่เมเข้าใจ แม้ไม่เคยเรียนภาษานะ มันแปลว่าเธอกลับมาแล้ว เธอถอยหลัง แต่ชนกับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้า เธอหันกลับไปมอง หัวใจหยุดเต้นไปวินา ชายแปลกหน้าคนนั้น ยืนอยู่ข้า เงียบ นิ่ง ใบหน้าเรียบเฉย แต่เลือดไหลจากมุมปากเป็นสายบางๆไม่ต้องกลัวเขากระซิบ เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิ มันแค่เริ่มต้นเท่า จากนั้นแสงไฟทั้งร้านดับวูบอีกครั้ง เสียงทุกอย่างหยุดสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตา แล้วเสียงคลิกจากไฟแช็กดังขึ้น เปลวไฟเล็กๆลุกวาบในมือของเขา ส่องให้เห็นรอยเท้าเลือดมากมายบนพื้น ลากเป็นวงวนไปรอบๆตัวเอ เลือดทุกหยดเริ่มขยับ รวมตัวกันช้าๆกลายเป็นสัญลักษณ์รูปเดียวกับที่อยู่บนหลังศพนั้น และจากกลางสัญลักษณ์ มีมือสีดำโผล่ขึ้นมา นิ้วเรียวยาวเปียก แต่ขยับเหมือนกำลังคลานออกจากนระ เมกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิ เพราะขณะนั้นเอง ทุกคนในร้านที่ยืนค้างอยู่ก่อนหน้านี้ ค่อยๆหันหน้ามาทางเธอ พร้อมกัน ตาแต่ละคู่ดำสนิท รอยยิ้มเหมือนกันแป๊ะ และเสียงเดียวกันดังขึ้นพร้อมกันทั่วร้า อยู่กับพวกเราเม เสียงนั้นดังซ้ำซ้อน สะท้อนกลับเข้าหัวเธอ จนทุกภาพเริ่มพร่ามัว ขาเธออ่อน โลกทั้งใบเหมือนหมุนตลบ ก่อนทุกอย่างดับสนิท ต้องการให้ฉันต่อจากบรรทัดนี้ทันทีไหม หรือให้เพิ่มความเข้มข้นระดับหลอนเชิงจิตหรือระทึกเลือดสาด ต่อไปนี้คือตอนจบที่จะปิดเรื่องอย่างสมบูรณ์โดยยังคงบรรยากาศหลอนละมุนลึกและมีหลงเหลือหลังจบ ฉันจะเขียนเป็นภาษาไทยแบบปกติเพื่อให้ตอนจบอ่านลื่นและสวยงาม เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ตอนจบปิดเรื่องอย่างสง่างาม เมื่อทุกอย่างดับสนิทลง เมย์รู้สึกเหมือนร่างถูกดึงจมลงในที่ว่างไร้เสียง ราวกับตกจากที่สูงไม่มีที่สิ้นสุด เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าร้านเหล้าเดิม หน้าประตูปิด ไฟนีออนส่องอยู่ตามปกติ ถนนมีรถวิ่งผ่าน ไม่มีเลือด ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีร่องรอยความสยองที่เธอเพิ่งเผชิญ เมย์หอบหายใจ มือยังสั่น เธอแตะหน้าอกตัวเองเพื่อเช็คว่าทุกอย่างยังอยู่ครบ ประตูร้านเปิดออก บาร์เทนเดอร์คนเดิมโผล่มา สีหน้าเรียบเฉยยิ้มสุภาพ คุณลืมของไว้ครับ เขายื่นสร้อยเส้นหนึ่งมาให้ เมย์ชะงัก เพราะไม่ใช่ของเธอ จี้ที่ปลายสร้อยเป็นรูปสัญลักษณ์วงกลมลายประหลาด เหมือนรอยเลือดบนพื้นเมื่อตอนนั้น แทบจะเหมือนกันทุกเส้น เธอปฏิเสธทันที ไม่ใช่ของฉันค่ะ บาร์เทนเดอร์เพียงยิ้ม ของคนในกลุ่มคุณครับ เขาบอกไว้ว่าถ้าคุณออกมาได้ให้ส่งคืนด้วย หัวใจเมย์หยุดเต้นไปชั่วครู่ เธอยืนอึ้ง ขนลุกซู่ทั้งตัว บาร์เทนเดอร์ลดเสียงลง กระซิบช้าๆ ครั้งนี้คุณออกมาได้ แต่ถ้ากลับมาอีกครั้ง คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เดินออกไป เมย์พยายามตั้งสติ หันหลังจะเดินจากไปโดยไม่รับสร้อยเส้นนั้น แต่ก่อนก้าวพ้นหน้าร้าน เธอเหลือบเห็นเงาสะท้อนของตนเองบนกระจกประตู ภาพสะท้อนของเธอ กำลังยิ้ม ทั้งที่ตัวจริงหน้าไร้อารมณ์ และในดวงตาภาพสะท้อน มีเงาชายแปลกหน้ายืนอยู่ข้างหลังเธอ แม้ในโลกจริงเบื้องหลังจะว่างเปล่า เมหลับตา สูดลมหายใจลึก ไม่หันกลับ รีบเดินออกห่างร้านนั้นทันที ก้าวต่อก้าวจนเสียงดนตรีและไฟนีออนจางหายไป แต่เมื่อผ่านหัวมุมสุดท้ายก่อนออกถนนใหญ่ เธอได้ยินเสียงหนึ่งดังแผ่วเบาตามลม เสียงเดิมซ้อนกันหลายชั้น เหมือนในร้านคืนนั้น ไว้เจอกันใหม่นะ เม เมย์ไม่หันกลับ เพราะเธอรู้ดีว่า บางประตูถ้าเปิดแล้วไม่ควรกลับไปแตะอีกเป็นครั้งที่สอง หากต้องการฉันสามารถเขียนตอนพิเศษ epilogue ต่อได้เช่น